หอมมากเลย <laughs> หอมจริงๆ สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะกับเจ๊วุ้นเนาะวันนี้เจ๊วุ้นจะพาเพื่อนๆไปทำนี่ค่ะ ผัดเผ็ดไก่สูตรทำขายหน้าร้านเจ๊วุ้นเนาะไปตามไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ว่ามีอะไรบ้างตามเจ๊วุ้นมา วันนี้เจ๊วุ้นจะพามาผัดเผ็ดไก่นะคะ อันนี้ไก่สับนะเจ๊วุ้นซื้อมาสามกิโลค่ะมะเขือเปราะ หั่นไว้แบบนี้นะใส่น้ำเกลือค่ะไว้แบบนี้เลยเนาะแล้วก็จะมี พริกปั่นค่ะ อันนี้พริกขี้หนูนะกับพริกขี้หนูแห้งเนาะปั่นใส่ถ้วยแบบนี้ค่ะ อันนี้พริกแกงเราจะใส่สองพริกนะผัดเผ็ด อันนี้ใบมะกรูดฉีกค่ะ แล้วก็จะมีกระชายใบมะกรูดซอย แล้วก็พริกชี้ฟ้าหั่นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ พริกไทยอ่อน หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะ แล้วก็จะมีกะเพราค่ะ ใครจะใช้ใบยี่หร่าก็ได้นะ อันนี้เจ๊วุ้นได้ใบกะเพรามานะ แบบนี้ค่ะเด็ดไว้แบบนี้ล้างให้สะอาดนะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลาค่ะ น้ำตาล ผงนัวใครไม่กินไม่ใส่รสดีค่ะ แล้วก็เกลือแค่นี้เนาะไปะเราไปดูวิธีผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันค่ะ เจ๊วุ้นจะใช้สองพริกนะ ถ้าเป็นผัดเผ็ด นี่ค่ะพริกขี้หนูด้วย อันนี้ประมาณสองทัพพีค่ะ เอ่อพริกแกงก็น่าจะประมาณหนึ่งขีดค่ะ ผัดรวมอย่างนี้เลยนะ ผัดให้หอมก่อนนะ ผัดเอ่อกะเพราผัดอะไรที่เกี่ยวกับพริกเนี่ย ทำเกี่ยวกับแกงแกงเนี่ย ต้องผัดเครื่องแกงของเราให้หอมก่อนค่ะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เราเอาไปกรอกใส่ถุงนะ ไปตั้งไว้แป๊บเดียวเหม็นโอค่ะ ไม่อร่อยนะ แล้วก็เหม็นค่ะ จะเหมือนมีกลิ่นบูดบูดของพริกเนาะ เพราะฉะนั้นเราต้องผัดให้สุกค่ะ ผัดสุกดูไม่ยากค่ะ ไม่มีกลิ่นฉุนแล้ว กลิ่นฉุนจะหายไปค่ะ แล้วก็เนื้อพริกของเราเนี่ย ก็จะเป็นแบบเปลี่ยนสี อ่ะพริกแกงของเราเริ่มสุกดีแล้ว ก็นำไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าเพิ่งเติมน้ำนะ ผัดไก่กับพริกแกงไปก่อน เดี๋ยวน้ำไก่ก็ออก ถ้ามันออกน้อยเกินไปเราค่อยเติม พริกสุกเราเปิดไฟค่ะ ผัดไก่ก่อน ผัดไก่กับพริกแกงของเราให้แบบว่าสุกก่อนค่ะ ให้ให้แบบเข้ากันอ่ะ ให้หอม เสร็จแล้วเจ๊วุ้นจะเริ่มปรุงนิดหน่อยค่ะ ปรุงเพื่อ ให้ไก่เขามีรสชาติค่ะ ใส่รสดีก่อนค่ะ ประมาณครึ่งช้อน เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป ใส่ประมาณนี้นะปรุงรสชาติแบบว่าให้มีไก่เขามีรสชาติค่ะ อย่าเพิ่งไปปรุงแบบเยอะนะ เดี๋ยวไก่จะเค็มเกินไปค่ะ คือช่วงนี้ต้องใช้แบบไฟแบบว่าไม่ต้องแรงมากนะกลางๆพอค่ะ เนื้อไก่เขาจะได้สุกทั่วกันนะ ถ้าเราไปเร่งไฟแรงเกินไปเดี๋ยวจะสุกแต่ข้างหน้าข้างนอก แต่ข้างในไม่สุก ผัดไปก่อนค่ะสักพักหนึ่ง นี่ค่ะ พอเนี่ยไก่เราสุกแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะพริกแกงก็จะแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟค่ะเริ่มเร่งแล้วนะ ก็จะใส่ใบมะกรูดที่เราซอยไว้ใส่ไปก่อน มะเขือค่ะที่เราเตรียมไว้นะเตรียมใส่เลยนี่ค่ะเทใส่ลงไปเลยค่ะ เราแช่น้ำเกลือเนี่ยพอเราล้างน้ำมันก็จะขาวอย่างนี้เลยนะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่มะเขือแล้วเนี่ย เราจะต้องเริ่มปรุงแล้วนะคะตอนนี้เนาะ อันนี้เจ๊วุ้นจะใส่น้ำตาล น้ำตาลทรายเนี่ยเจ๊วุ้นจะใส่แค่ช้อนครึ่งนะใส่แค่นี้นะคะความหวานนะไม่ใส่เยอะค่ะ เสร็จแล้วเราจะใส่นี่ค่ะ รสดีเพิ่ม เมื่อกี้ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนนะอันนี้เราจะใส่ ประมาณอีกครึ่งช้อนค่ะใส่ลงไป ผงนัวค่ะใครไม่กินไม่ใส่เหมือนเดิมเลยนะเจ๊วุ้นใส่ เพราะว่าอันนี้ประมาณสามโลเราใส่หนึ่งช้อนค่ะ ใครไม่กินไม่ใส่นะไม่ว่ากันเนาะ เจ๊วุ้นใส่เกลือค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำปลานะสี่ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ โรยไปข้างๆสองแล้วนะสามค่ะ สี่อันนี้นะเจ๊วุ้นตวงแค่นี้ สี่ช้อนโต๊ะค่ะใส่ลงไป เสร็จแล้วก็ผัดเลยค่ะ พอลงมะเขือแล้วเราก็เริ่มผัดแล้วนะไม่ปล่อยมะเขือเละนะ พอมะเขือสุกมันก็จะมองเห็นเปลี่ยนสีปุ๊บอะเราก็เริ่มปรุงแล้ว เสร็จแล้วเครื่องผัดเผ็ดที่เราเตรียมไว้ค่ะทั้งสามอย่างเลยนะใส่ลงไป นี่ค่ะเราจะใส่ กระชาย กับเม็ดเนาะพริกไทยอ่อนใส่ลงไปค่ะ อ่าแล้วพอเราใส่กระชาย เม็ดพริกไทยอ่อนลงไปแล้วคนเลยค่ะ ให้ทั่วเลยนะเสร็จแล้ว เราจะใส่นี่ค่ะพริกแดงใส่ลงไปเลย มะเขือไม่ต้องสุกมากนะเดี๋ยวเละ ใบมะกรูดฉีกค่ะใส่ลงไปด้วย อ่าเพื่อความ รสชาติแบบจัดจ้านหอม นี่ค่ะ พอทุกอย่างสุกดีแล้ว ใส่นี่เลยค่ะ ใบกะเพรา ตอนใส่ใบกะเพรานะ ไฟแรงเลยค่ะ ไฟแรงเลยนะ เพราะว่าเวลาเราใส่ใบกะเพราเนี่ย เราต้องการให้เขาไม่ไม่ดำ ลงไปเลยค่ะ ใบกะเพราเยอะๆ หอม อ่า นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะ ผัดเผ็ดไก่ร้านเจวุ้นค่ะ เดี๋ยวเจวุ้นจะไปตักให้ดูนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ สามสิบบาทเนาะ หน้าร้านเจวุ้นจ้ะ ผัดเผ็ดหน้าร้านเจวุ้น ผัดเผ็ดไก่นะ หอมมากเลย <laughs> หอมจริงๆ นี่ หน้าตาน่ากินมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเจวุ้นจะไปตักให้ดูนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ ผัดเผ็ดไก่ร้านเจวุ้นก็เสร็จแล้วนะ เจวุ้นก็จะมาตักให้ดูนะคะ เราก็ตักคำนวณวัตถุดิบเจ้าของเนาะ ค่ะนิดนึงของเจวุ้น นี่ค่ะ ประมาณนี้นะ มัดเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เจวุ้นก็มาตักให้ดูแล้วนะคะ เจวุ้นก็จะไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เจวุ้นด้วยนะคะ สวัสดีจ้า ไปแล้ว